ระบบรัฐสภา ใช้เสียงข้างมาก ใครมีเสียงข้างมาก ฝ่ายนั้นไปเป็นรัฐบาล ใครมีเสียงข้างน้อย ฝ่ายนั้น กลับไปเป็นฝ่ายตรวจสอบหรือที่เรียกว่าฝ่ายค้าน เป็นธรรมดาครับ รวมเสียงได้ก็เป็นนายกรัฐมนตรี รวมเสียงไม่ได้เห็นไม่ตรงกันก็ออกไปเป็นฝ่ายค้าน พรรคภูมิใจไทยขออนุญาตเอ่ยนามครับจากรัฐบาลไปเป็นฝ่ายค้าน ไปร่วมกับพรรค ประชาชน กับ น้องใหม่ ทางการเมืองเป็นฝ่ายค้านข้าวใหม่ปลามันว่าอย่างนั้นนะครับ จะพูด จะเจรจากันอย่างไร จะไปทานข้าวกันที่ไหนก็เป็นเรื่องธรรมดา คนที่จะไปทำงานร่วมกันก็ต้องคุยกันครับ แต่คุยกันจะคุยกันบอกว่าแม่เป็นฝ่ายค้านมันลำบากนะ ผมอยากจะเป็นรัฐบาล เนี่ยอยู่ๆเอาผมว่าเป็นฝ่ายค้านได้ยังไง จึงเกิด คำพูดวลีว่านายกรัฐมนตรีชั่วคราว คือฝ่ายค้านปัจจุบันนี่ครับ อยากจะรวมตัวกัน เพื่อให้ได้เสียงข้างมากมาโค่นมาล้ม ฝ่ายคุณแพทองธารชินวัตรซึ่งถือเสียงข้างมากและเป็นนายกรัฐมนตรี คุณแพทองธารยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่นะครับ เป็นแต่เพียงว่าอยู่ในขั้นตอนของศาลรัฐธรรมนูญจะ อยู่ในระหว่างจะวินิจฉัยว่า คำร้องจากสมาชิกวุฒิสภา36คน ซึ่งตัวเองก็มีตำหนิ ถูกร้องว่าตนเองหัวสวการเป็นสวมาโดยไม่ชอบอยู่ ร้องผ่านวุฒิประธานวุฒิก็ส่งมาที่ ศาลรัฐธรรมนูญ รออีกสักหน่อยครับนายกรัฐมนตรียังมี คุณอนุทินชาญวีรกูล ก็ผมว่าถ้าทางอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรี ครับ คนอยากเป็นเนี่ยไม่ผิดหรอกครับแต่ว่ามันถูกที่ถูกทางหรือเปล่า ทำใจไม่ได้จะไม่หนู <laughs> เป็นฝ่ายการโอ้โหตำแหน่งใหญ่โต8ตำแหน่งหลุดลอยไปเฉยๆเนี่ย ลูกน้องก็พันละวันกันโอ้โหแม่ จะไปอยู่ตรงไหนอย่างไรน่าเห็นใจครับทางฝ่ายพรรคประชาชน ก็คือพรรคก้าวไกลเคยจัดตั้งรัฐบาลมาแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อนไม่มี นะครับทำใจกันหายใจลึกๆหน่อยนะครับหายใจลึกๆนายกรัฐมนตรีชั่วคราวไม่มีอย่างเด็ดขาด แต่มีนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารชินวัตร ผมว่าท่านกลับมาแน่นอนครับ การที่สว36คนซึ่งมีตำหนิร้องมานั้นผมว่าเบาเหลือเกินข้อหาจะผิดจริยธรรมร้ายแรงเสียอธิปไตยอะไรทำนองนั้นไม่มีใครบ้าจะไปขายชาติหรอกครับ ไปถามเด็กอนุบาลเขาก็ยังเข้าใจเลยมีแต่พวกนอกสภาเนี่ยผมไม่ได้ว่านะสันติไป ชุมนุมกล่าวหาร้องทุกเม็ด หายใจต่อไปก็จะร้องครับเพื่อไม่ให้ฝ่ายแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี อย่าฝันกลางวันบ่อยนะครับ <laughs> อย่าฝันกลางวันบ่อย ทำใจให้มันได้ครับ ทำใจให้มันได้ รออีกสักหน่อยแพทองธารก็กลับมา อุปสรรคนานาบารมีเสริม มาคราวนี้จะแกร่งกล้ามากกว่าเดิม ด้วยจิตใจฮึกเหิม เพิ่มพลัง ขอส่งความปรารถนาดี ไปหาทางพรรคฝ่ายค้านนะครับข้าวใหม่ปลามันฝ่ายค้านน้องใหม่อย่าไปชิงการนำเขานะ คุณเสียงแค่69เดี๋ยวนี้เหลือ69หรือเปล่าไม่ทราบอย่าไปชิงการนำกับคุณเท้งซึ่ง140เนี่ย เศษเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> ฝันกลางวัน ฝันบ่อยฝันเปียกหรือเปล่า คุณอนุทินชาญวีรกุลฝากไว้นะครับฝากไว้ทำใจหน่อยเหลืออีก2 ปีทนไม่ได้หรือไง2 ปีก็เลือกตั้งแล้ว ครับคุณแพทองธารกลับมาคราวนี้กลับมาแน่นอนผมมีความเชื่อมั่น ผมจบนิติศาสตร์เรียนกฎหมายที่ธรรมศาสตร์มาผมยังไม่เห็นว่านายกรัฐมนตรีจะขายชาติตรงไหน จะผิด จะเสียอธิปไตยไม่พิทักษ์ดินแดนอะไร อันนั้นเป็นข้อหากล่าวหาที่เพ้อเจ้อของฝ่ายที่ไม่ยอมรับเสียงข้างมาก <laughs> มีอคติ อยากจะโค่นอยากจะล้มถ้าเป็นตระกูลนี้แล้วกูไม่เอาทั้งที่ไม่ได้เลือกมาแล้วครับ คนที่เลือกพรรคเพื่อไทยคนที่เลือกพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย เขาก็เป็นตัวเป็นตนอยู่เขาสนับสนุน คุณภูมิธรรมเวชยชัยไปเป็นมท.1เห็นไหมล่ะครับไปวันแรกก็บุกทลายบ่อนที่สะพานใหม่ในกลางกรุงเทพมหานคร ยาเสพติดต่อไปให้ระวังไว้ครับกัญชาเอากลับไปเป็นยาเสพติด โอ้ยังมีปัญหาอีกมากมาย <laughs> อวยพรให้ คุณอนุทินหรือว่าคุณเท้งเนี่ย ประชุมกันก็อย่าประชุมดังนะครับ ประชุมลับ <laughs> กลายเป็นเปิดเผย ไม่มีอะไรจะเล่นก็เอาเรื่องนายกรัฐมนตรีชั่วคราวมาเล่นเพลินไปหน่อยไหมครับ นายกยังชื่อแพทองธารชินวัตร 1,000,000% ไม่มีความผิด 1,000,000% ครับ ขอบคุณครับ